สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมนะครับวันนี้แสงทอง ส่องทางนะครับก็ได้นำเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับที่หลายๆท่านนะครับได้ติดต่อสอบถามทางเพจของแสงทองนะครับวันนี้ก็เลยได้นำเหรียญนะครับเหรียญทั้ง สามรุ่นนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็นำข้อมูลดีๆนะครับเอามาฝากนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับแล้วก็เหรียญห้าสิบสตางค์แล้วก็เหรียญสิบบาทนะครับที่แสงทอง ส่องทางจะนำมารีวิวฝากพี่ๆน้องๆนะครับว่า มีการจัดสร้างมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาการซื้อขายนะครับราคาที่ประเมินออกมาแล้วนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่นะครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะครับ เราไปที่เหรียญหนึ่งบาทก่อนนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญมหามงคลสมัยนะครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ ด้านหน้าของ ก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับซึ่งจัด สร้างมาเยอะมากนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้นนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับซึ่งจะมีราคาที่ประเมินออกมาเป็นราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือสภาพที่เทียบเท่านะครับเทียบเท่า ยู เอ็น ซี นั่นเองนะครับซึ่งขนาด ของเหรียญนะครับยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ขนาดของเหรียญยี่สิบมิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมนั่นเองนะครับส่วนเหรียญหนึ่งบาทนะครับราคาการซื้อขายนะครับที่ประเมินออกมาแล้วนะครับประเมินออกมาแล้วก็ตั้งแต่ สิบห้าบาทจนถึงยี่สิบห้าบาทนั่นเองนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ นี่ก็คือหน้าตาเหรียญหนึ่งบาทนะครับซึ่งราคา ไม่ได้สูงเหมือนกับหน้าเว็บนะครับที่โฆษณากันนะครับ แต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่านะครับ ความต้องการของร้านนะครับความต้องการของร้าน ที่ ระบุนะครับราคาลงไปนะครับสูงๆไม่รู้ว่าความต้องการเขาต้องการแบบไหนนะครับแต่ราคาการประเมินนะครับการประเมินออกมาแล้วนะครับก็ ประมาณที่แสงทองกล่าวไปนะครับของเหรียญหนึ่งบาทนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับนี่ก็คือหนึ่งบาทนะครับ เอาละเราไปเหรียญที่สองกันนะครับ เหรียญที่สองนะครับไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับเหรียญที่สองเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์อ่าซึ่งเป็นเหรียญ ของปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเหมือนกันนะครับกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับอ่าเป็นเหรียญมหามงคลสมัยนะครับพระราชพิธี กาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับอลูมิเนียมนะครับบรอนซ์นะครับรุ่นเดียวนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเหรียญรุ่นห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญรุ่นห้าสิบสตางค์ ของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ซึ่งขนาดก็อยู่ที่ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ สิบแปดมิลลิเมตรน้ำหนัก สองจุดห้า กรัมนะครับ จำนวนการผลิตออกมานะครับจำนวนการผลิตออกมาหนึ่งร้อยห้าล้านนะครับ สี่แสนสามหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับราคาการซื้อขายนะครับของเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ที่ประเมินออกมาแล้วก็อยู่ที่ราคาตั้งแต่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับนี่ก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับส่วนเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั้นนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั้นก็ราคาราคาตั้งแต่หน้าเหรียญนะครับขึ้นไม่เกินสิบห้าบาทนะครับราคาไม่เกินสิบห้าบาทนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วน เหรียญสิบบาทนะครับส่วนเหรียญสิบบาทก็จะมีด้วยกันทั้งสองแบบนะครับสองแบบด้วยกันนะครับเหรียญสิบบาท จะมีสองแบบนะครับซึ่งราคาประเมินออกมาใหม่ของปี หกสามนะครับ ซึ่งจะมีบล็อกนะครับ บล็อกแบบชิดแบบห่างนะครับหรือบล็อกนอกบล็อกในนะครับตัวนี้นะครับก็จะสังเกต นะครับจะต่างกันแตกต่างกันนะครับ เป็นเหรียญมหามงคลสมัยเหมือนกันนะครับซึ่งผลิตออกมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับขนาดนะครับซึ่งขนาดเหรียญนะครับยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับรุ่นชิดขอบนะครับรุ่นนี้นะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งผลิตออกมานะครับออกมาทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญนั่นเองนะครับ ส่วนราคานะครับราคาที่ประเมินนะครับราคาที่ประเมินออกมานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ ราคายังต่ำอยู่นะครับตั้งแต่ ราคาตั้งแต่หน้าเหรียญนะครับหน้าเหรียญไปจนถึงยี่สิบห้าบาทนะครับราคาหน้าเหรียญไปจนถึงยี่สิบห้าบาทนะครับซึ่งราคาก็ ยังไม่สูงนะครับของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับแต่ความต้องการของ นักสะสมก็ถือว่าต้องการเยอะนะครับในช่วง หลังๆมานะครับส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับซึ่งเป็นบล็อกห่างนะครับห่างขอบนั่นเองนะครับ ห่างขอบของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับซึ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็เท่ากันนะครับยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักก็เท่ากันนะครับ แปดจุดห้า กรัม ส่วนจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตของรุ่นนี้นะครับหกสิบเอ็ดล้านนะครับ สี่แสน เก้าหมื่น เหรียญนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนที่ผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นห่างนะครับห่างขอบนั่นเองนะครับเราจะสังเกตได้ตรงนี้นะครับ รุ่นชิดรุ่นห่างนะครับ ซึ่งราคาการประเมินนะครับ ราคาการประเมินออกมานะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับอ่าก็ยังถือว่าต่ำอยู่นะครับ แต่ก็ยังถือว่าสูงกว่าเหรียญรุ่นชิดขอบนะครับ ราคาตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาทจนถึง สี่สิบห้า บาทนะครับ ราคาที่ประเมินออกมาแล้วนะครับ นี่ก็คือ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ของเหรียญทั้งสาม สามรุ่นนะครับ ของเหรียญทั้งสามรุ่น ก็ยังถือว่าราคาก็ยังไม่สูงเท่ากับราคาที่ ประกาศรับซื้อกันหน้าเว็บนะครับ ตัวนี้นะครับก็ พี่ๆน้องๆก็สามารถดู นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบราคาระหว่างข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โฆษณาต่างๆนะครับ ที่ ลงกันในหน้าเว็บนะครับ ตัวนี้นะครับว่าประกาศซื้อกันราคา หลักร้อยหลักพันนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่า เป็นราคาจริงหรือราคาปลอมนะครับ อันนี้แสงทองส่องทางก็ อ้างอิงจาก ชุดเหรียญกระสาบไทยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เลยนำข้อมูลเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ตอบพี่ๆน้องๆในคลิปนี้นะครับ ว่าเหรียญ ทั้งสามรุ่นนี้นะครับ ทั้งสามรุ่น สี่แบบนะครับสามรุ่นสี่แบบ เพราะว่าเหรียญสิบมีอยู่สองแบบนะครับก็เอามาฝากพี่ๆน้องๆเอาละครับ ส่วนคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอ สวัสดีครับ